มีจุดไหนที่อพยพพี่น้องประชาชนนะครับ ก็แจ้งทางจังหวัดด้วย ป้องกันเรามีแบบฟอร์มเดิมอยู่ไหมใช้แบบฟอร์มยังไง
เอ็ม โอ ยู อีกทีแล้วกันแล้วก็จะได้จะได้ทำตารางซักซ้อมเลยครับ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรูปแบบยังไงเดี๋ยวมีหนังสือสั่งการออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปขอให้ทาง หน่วยราชการระดับน้ำในแต่ละอำเภอด้วยนะครับ เรื่องของสถานการณ์ในแต่ละอำเภอด้วย เชิญทางอุตุก่อนครับท่านผอ.
อย่างที่อุตุนิยมวิทยาตรังได้ พยากรณ์ล่วงหน้าและชี้แจงในที่ประชุมนะครับ ก็ลักษณะอากาศ จะโดยทั่วไปที่เกิดขึ้นก็เนื่องจาก ลมมรสุม เริ่มเริ่มตั้งแต่มวลอากาศเย็นที่ว่าทางภาคเหนือที่เขาเย็น แล้วมีส่วนทำให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงฝนช่วงนี้จะหนักกว่า หนักกว่านะฮะเพราะนั้นก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะเริ่มตกตั้งแต่เมื่อวานอย่างที่ผมว่าตอนเย็นๆมาแล้ว ตั้งแต่วันที่สามสิบตอนเย็นก็จะเริ่มตกนะฮะบ้านเราภาคตะวันออกเป็นหลัก อย่างเช่น นครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาแล้วสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดครับเพราะนั้นพื้นที่เหล่านี้ที่เขาผ่านเข้ามาเขาจะโดนหนักอย่างที่ท่านผู้ว่ากล่าวที่ประชุมว่าเขาเริ่มน้ำท่วมแล้วเป็นไปตามนั้นนะฮะ แล้วหลังจากนั้นตอนนี้พัทลุงก็ฝนตกหนัก ฝนตกหนักนะฮะจะมีได้รับอิทธิพลมาก เกือบทุกอำเภอที่อยู่แนวนี้แต่ที่สำคัญ นะฮะผมย้ำว่าบ้านเราถ้าสังเกตว่าน้ำที่ท่วมส่วนมากจะสตาร์ทมาจากอำเภอนายง เพราะเป็นแนวเป็นหลักแต่นายงร้อยยี่สิบครับ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เพราะนั้นหมายความว่าน้ำก่อนหน้านี้ก็จึงเลยนะฮะ น้ำกำลังมีฝนหมายความว่าเขาเริ่มแต่ที่สามสิบน้ำถึงไหลมาเรื่อยๆวันนี้ยังตกอยู่อีกนะ วันที่สองอีกเพราะนั้นจุดที่เฝ้าระวังที่สำคัญคืออำเภอนายง แล้วถัดจากนั้นไปและอำเภออื่นค่อนข้างที่จะตกแต่ไม่มาก เพราะตรงนั้นเป็นแหล่งต้นน้ำของอำเภอเมือง เพราะนั้นหมายความว่าแต่ที่ตกพื้นที่ด้านล่างด้านนอกด้านนอกนี้อย่างหมายว่าแม่น้ำตรัง แล้วก็บริเวณลำน้ำต่างๆในบริเวณอำเภอเมืองปริมาณน้ำเริ่มจะเพิ่มขึ้น แต่จุดที่เรามองหมายความว่าเราต้องระวัง ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ถึงจะจะรวมทั้งหมดได้เพราะนั้นตอนนี้จริงๆของสถานีอุตุตรังตอนนี้นะฮะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดจุดสี่ แนวทางการเดินของฝนที่ที่ผมบอกว่านายงมันเข้ายังไงจะมีหมดเลยนะฮะ แล้วคิดว่าชาติของเราก็คงลักษณะว่าช่วย ลักษณะอากาศเพื่อ หน้าแล้งตรงนี้ว่าเราจะมีผลกระทบอีกหรือไม่แต่ถ้าเราดูตามสถิติผลอำเภอรัตดาอำเภอห้วยยอดนะฮะ กว่าอยู่แล้วเหมือนกับเดือนที่แล้วอยู่แล้ว แต่พื้นที่เรารัตดา ห้วยยอดเหล่านี้ สาม
จะอยู่ที่ระดับน้ำต่ำกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม เมตร นะครับ แนวโน้มณปัจจุบันนะครับ จากที่เราดูมาตั้งแต่เที่ยงนะครับแนว น้ำใน อาคารชลประทานนะครับ ที่อยู่ในความครอบครองของชลประทานนะครับ ก็คือน้ำในอ่างก่อนนะครับ น้ำในอ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้วณปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ความจุจะอยู่ที่
เรื่องของอุทกภัยของจังหวัดตรังนะครับ เอ่อเรามีการประชุมวันนี้นะครับ แล้วก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ซึ่งวันนี้เนี่ยได้มีการรายงานของ ท่านผู้อำนวยการอุตุนิยมวิทยาของจังหวัดตรังว่าสถานการณ์ของเราเนี่ย มีฝนตกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็มาหนักวันที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็อาจจะตกจะตกต่อเนื่องไปถึงวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ของเราเนี่ยอำเภอที่ได้รายงานเรื่องของ การประสบอุทกภัยแล้วมีสองอำเภอครับ ก็คืออำเภอเมืองกับอำเภอนายงนะครับ ซึ่ง อำเภอเมืองเนี่ย มีราษฎรที่ได้รับผลกระทบนะครับ ที่อพยพไปยังจุดที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยหกครัวเรือนนะครับ ส่วนของอำเภอนายงเนี่ยเราอพยพหนึ่งครัวเรือนนะครับ ในภาพรวมเนี่ยมีอำเภอที่ได้รับ ผลในเรื่องของประสบอุทกภัยเนี่ยสองอำเภอนะครับ ตอนนี้ที่แจ้งมาเนี่ยเจ็ดตำบลนะครับ ประชาชนเดือดร้อนอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือนนะครับ สถานการณ์ที่ที่เราวันนี้ที่ประชุมสั่งการเนี่ยเราได้สั่งการให้อำเภอนะครับ ตั้งศูนย์บัญชาการของอำเภอนะครับ เตรียมรับ เหตุการณ์แล้วก็รับแจ้งจากพี่น้องประชาชน ถ้ากรณีมีเรื่องของการอพยพประชาชน หรือว่าประชาชนได้รับเดือดร้อนในเรื่องของน้ำท่วมขังนะครับ อันนี้เราแจ้งให้อำเภอกับกับท้องถิ่นได้เตรียมการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหน่วยของทหารรอสิบห้าพันสี่ก็เข้าไปช่วยเหลือในการที่จะอพยพพี่น้องประชาชนออกมาจากจุดที่น้ำท่วมครับ
จะมีการประเมินสถานการณ์แนวโน้มแบบวันต่อวันไหมคะ
วันนี้ที่เราประชุมร่วมกันทั้งผอ.อุตุนิยมวิทยาทั้งปภ.ทั้งชลประทาน แล้วก็ conference กับอำเภอตอนนี้เนี่ยในการประเมินสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย คาดว่าอีกสองวันเนี่ยฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เราจะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เราแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ไปทางวิทยุนะครับ ทางหนังสือไป เราสั่งการไปสามฉบับให้ให้ท้องถิ่นและอำเภอนะครับเตรียมการในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่ที่เรามีที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำที่เป็นน้ำตกนะครับท่าเทียบเรือนะครับเรือเล็กนี่ครับเราเตือนไม่ให้ออกจากฝั่งในช่วงนี้นะครับวันสองวันนี้ส่วนน้ำตกเนี่ยเราสั่งให้ทางอุทยานหรือกรมป่าไม้ได้ตั้งป้ายเตือนแล้วก็ปิดนะครับในเรื่องของการเตือนว่าห้ามลงเล่นน้ำนะครับอันนี้เป็นการที่เราเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันครับ
ได้